สวัสดีค่ะทุกคน พบกับช่องจุ๋มจัง ชาแนลนะคะ บ่ได้อัปโหลดในคลิปอ่าคลิปในช่องอัน จุ๋มจัง ชาแนลใน YouTube โดนแล้วจ้ะ วันนี้พามาเบิ่งนก นกปากหางมั้งคิดว่านะข้าเจ้าพากันมาหาถากินหอยกินปลาหน่อย เพราะว่าน้ำบ้านจอมแจ้งนะจะเริ่ม เริ่มมันแห้งแม่จ้าใกล้สิสงกรานต์ละข้าเจ้าก็เลยน้ำมันก็เลย หาด หาดทรายขาว ก็เลยขึ้นค่ะทุกคน อุ๊ โอ้ ดู แต่ว่าปกติแต่ละปีอาจจะลงไปเล่นได้ แต่ปีนี้น้ำตรงนั้นช่องร่องน้ำระหว่างตรงนี้นะจ๊ะนี่เห็นบ่ทุกคน ละร่องน้ำเนี่ย มันลึกเกินไป มันย่างข้ามไปบ่ได้จ้ะ แต่มันจะมีพูนหาดบ้านสีกายเด้อทุกคน สงกรานต์ทุกปีก็จะมีนะคะนู่นเห็นไหมมีหาดโผล่มานะ แต่ละปีเขาจะมีงานเทศกาลสงกรานต์เนาะอ่า มีพวกบานาน่าโบ๊ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีร้านอาหารแต่ไม่แน่ใจว่าปีนี้เขาจะมีหรือเปล่านะ เพราะตั้งแต่หลังจากโควิดอ่ะ มันไม่มี อืม ดูหาดบ้านสีกาย พูนสวยงามมากทุกคน ก็ อ่าบ่ได้ลงคลิปหลายปีละความอ่า อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเด้อหมายถึงว่า ฟังสปปนะจ๊ะดู แต่ก่อนบ้านหลังนั้นไม่มีนะคะ ตอนนี้เขามีแล้วเขาเปิดเป็นร้านอาหารมั้ง เสียงดนตรีดีทะลุจอมแจ้งทุกมือเลยจ้ะ กันยังว่าโอ้ผู้ใดมาเปิดเพลงทุกมือแท้บ่ได้มันเป็นร้านอาหารตรงนั้นนะ เขาเจ้าก็เลยเปิดเพลงดังทุกมือ อันนั้นฝั่งสปปนะคะ ซื้อหมู่บ้านยังรักกับบลูเขาอาจจะว่าได้ตั้งบ้านแต่ว่าก้อนถัดไปจากบ้านน้ำแจ้งอะนู้นตรงนู้นอะจะเป็นบ้าน บ้านสิมโน บ้านสิมโนสปปลาวจุ๋มอยู่บ้านจอมแจ้งนะคะ ฝั่งตรงข้าม นี่วิวแม่น้ำโขง สงบเงียบมาก เอาเบิ่งเขาเจ้าปลูกผัก คลิปนี้ไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย